สวัสดีเช้าวันใหม่ใส่ใจภาวนาครับพี่น้องวันนี้เป็นวันอาทิตย์วันที่สองมีนาคมสองพันยี่สิบห้าเป็นอาทิตย์ที่แปดเทศกาลธรรมดานะครับวันนี้ก็จะนำเอา บทอ่านจากคำบรรยายหนังสือโยบโดยนักบุญเกรกอรีผู้ยิ่งใหญ่พระสันตะปาปาหัวข้อก็บอกว่าบุคคลที่ซื่อตรงและไร้ตำหนิย่อมยำเกรงพระเจ้านะครับก็มีเขียนไว้ตอนหนึ่งก็บอกว่า บุคคลที่ซื่อตรงและย่อมยำเกรงพระเจ้าและหลีกหนีจากความชั่ว บุคคลใดมุ่งชีวิตนิรันดรก็ดำเนินชีวิตอย่างซื่อตรง คือซื่อในกิจการและเที่ยงตรงในความเชื่อ ไร้ตำหนิในการปฏิบัติความดีภายนอกเที่ยงตรงอย่างลึกซึ้งภายในจิตใจมีบางคนที่ไม่ซื่อสัตย์ในการปฏิบัติความดีเพราะว่า ในการกระทำความดีนั้นเขาไม่แสวงหาการตอบแทนฝ่ายจิตแต่แสวงหาคำชมเชยของมนุษย์ฉะนั้นในหนังสือบุตรศิลาจึงมีกล่าวไว้ว่าวิบัติแก่คนบาปสองจิตสองใจ เวลานี้เขาเดินบนทางสองแพร่ง คือภายนอก กิจการของเขาดูเหมือนว่าเกี่ยวกับพระเป็นเจ้าแต่ปรารถนาและแสวงหาสิ่งฝ่ายโลก เป็นการถูกต้องที่จะกล่าวว่าผู้ที่ยำเกรงพระเจ้าจะหลีกหนีความชั่วเพราะพระศาสนจักรของผู้ถูกเลือกสรรเริ่มต้นในหนทางแห่งความซื่อตรงในความยำเกรงพระเจ้า และบรรลุถึงความรักถึงแม้ว่าเป็นภาระหนักของพระศาสนจักรที่จะต้องหลีกหนีความชั่วอย่างสิ้นเชิง เมื่อเธอเริ่มต้นด้วยความรักพระเป็นเจ้าก็จะละทิ้งบาปหากเธอทำความดีและความกลัวแล้วภายในจิตใจก็ยังไม่ตัดขาดจากความชั่ว เธอก็จะทำบาปครั้งแล้วครั้งเล่า หากว่าเธอจะไม่ต้องรับโทษเพราะทำบาปนั้น ดังนั้นเป็นการถูกต้องที่โยบกล่าวว่าท่านต้องยำเกรงพระเจ้าเพราะท่านได้หลีกหนีความชั่วเนื่องจากความรักถูกกระตุ้นด้วยความยำเกรงพระเป็นเจ้า เมื่อความคิดจิตใจละทิ้งบาปด้วยครับพี่น้อง เมื่อเราพูดถึงหนังสือโยบเนี่ยนะครับเราก็ทราบแล้วว่า โยบก็เป็นบุรุษที่มีความเชื่อมีความซื่อตรงต่อพระเป็นเจ้าดำเนินชีวิตแม้จะผ่านอุปสรรคนานับประการผ่านคนทดลองมากมายใหญ่หลวงแต่โยบนั้นก็ซื่อสัตย์และก็เจริญชีวิตอย่างซื่อตรงในความรักที่มีต่อพระเป็นเจ้านะแล้วก็ด้วยความมั่นใจด้วยความยำเกรงในพระเป็นเจ้าโยบก็พร้อมที่จะรับทุกสิ่งทุกอย่างที่เป็นพระประสงค์ของพระองค์นะครับนี่ก็เป็น แบบอย่างที่เราเห็นในหนังสือโยบนั้น นักบินนักบุญโกเกอรีก็เอาเอาเกรกอรีก็ได้นำเอามาแล้วก็อธิบายพี่น้องในชีวิตของเราจึงไม่แปลกที่เราในชีวิตนั้นก็มีความยากลำบากมีความทุกข์เจ็บไข้ได้ป่วยบ้างทางร่างกายทางจิตใจหรือบางทีเราก็ได้รับความไม่เข้าใจรับความทุกข์จากเรื่องต่างๆที่เกิดขึ้น แต่สิ่งสำคัญก็คือความเชื่อมั่นในพระเป็นเจ้า ความยำเกรงในพระเป็นเจ้าและมั่นใจว่า เป็นพระองค์ที่จะดูแลและทำให้เราพ้นจากสภาพแห่งความทุกข์ยากต่างๆได้นะครับนี่เป็นสิ่งที่เราได้เห็นแบบอย่างของโยบในวันนี้ที่ นักบุญเกรกอรีผู้ยิ่งใหญ่พระสันตะปาปาก็นำมาบอกเพราะฉะนั้นพี่น้องการเจริญชีวิตของเราในความเป็นมนุษย์นั้นจึงไม่แปลกไม่แปลกที่เราจะมีความทุกข์ยากลำบากจากด้านภายนอกทางด้านภายจิตใจก็ตามแต่ว่าความทุกข์ยากลำบากนั้นในความเป็นจริงในความเชื่อของเราก็บอกว่าเป็นสิ่งที่จะทำให้เราเข้มแข็งมั่นคงที่เราจะสามารถผ่านอุปสรรคต่างๆเหล่านั้นไปได้ด้วยความเชื่อในพระเป็นเจ้าเป็นน้ำพระทัยของพระเป็นเจ้าที่โปรดให้สิ่งต่างๆเกิดขึ้นกับเราเรามีความเชื่ออย่างนั้นนะถ้าผู้ที่มีความเชื่อในพระเป็นเจ้าจริงๆเพราะฉะนั้นพี่น้องวันนี้ก็เป็นวันอาทิตย์นะครับเป็นวันอาทิตย์วันพระเจ้าเป็นวันที่เรามาชุมนุมกันเราจะไปชุมนุมกันที่วัดสวดภาวนาและก็ร่วมพิธีบูชาขอบพระคุณในพิธีบูชานั้นแล้วก็มีพระวาจาของพระเจ้ามีศีลศักดิ์สิทธิ์ศีลพาสนิทหรือบางคนก็รับศีลอภัยบาปและอื่นๆนะครับเป็นการแสดงออกและเราก็สวดภาวนาโมทนาคุณนมัสการสรรเสริญพระองค์ขอโทษพระองค์ในความผิดต่างๆที่ได้ทำขอพระคุณที่จำเป็นสำหรับการเจริญชีวิตต่อไปในสัปดาห์ที่จะเข้ามาถึงนี้นะครับเพราะฉะนั้นพี่น้องวันนี้ขอให้เราได้ มีชีวิตเหมือนกับโยบนั่นแหละนะครับได้เข้าใจถึงความเป็นจริงของชีวิตไม่ต้องเบื่อหน่ายไม่ต้องกังวลแม้จะเกิดความทุกข์ยากในชีวิตก็ขอให้เรามีความเชื่อวางใจว่าพระเป็นเจ้านั้นก็จะมีพระสถานมีพระพรเพียงพอสำหรับเราให้เราได้ผ่านอุปสรรคต่างๆผ่านความทุกข์ต่างๆเหล่านั้นไปได้และเมื่อเราผ่านไปได้แล้วเราก็จะสามารถมีชีวิตและมีชีวิตเป็นหนึ่งเดียวกับพระองค์ได้สักวันหนึ่งเมื่อวันนั้นของเรามาถึงนะครับ ขอพระพรของพระเป็นเจ้าผู้ทรงสรรพานุภาพพระบิดาและพระบุตรและพระจิตหลั่งลงมายังท่านทั้งหลายและดำรงอยู่เสมอเทอญ